วันนี้ที่เลือกตั้งกันมาเนี่ยใครได้เป็นสสหรือยัง
ยัง
ยัง
ไม่มี
กกต.รับรองใครสักคนไหมตามกฎหมาย
ยังไม่มียังไม่มียังไม่รับรองเลย
ผมเป็นว่าที่นายกนะ ตอนนี้เสียงผมมาแล้วแม้ว่ากกต.จะไม่รับรอง แต่ต้องกดดันให้กกต.เร่งรับรอง
ขั้นแรกเลยเนี่ยกกต.เนี่ย
รับรองก่อน
คำถามคือจะรับรองคุณพิธาด้วยไหม
นะคือตอนนี้เนี่ยขั้นตอนเนี่ยผมบอกให้แอบไปรู้มาความจริงก็รู้อยู่ตลอด คือการรับรองเนี่ยของกกต.เขาจะรับรองคนที่ไม่ถูกร้องเรียนก่อน
อ๋อ
แปลว่าอันนี้คลีน
ครับ
เป็นสสไปเลย
ครับ
จะเกิดขึ้นอาจจะสัปดาห์หรือ2 สัปดาห์หลังเลือกตั้ง
ครับใช่ใช่
นะหลังจากนั้นคนที่ถูกร้องเรียนไม่ว่าซื้อเสียงการร้องไปใส่ร้ายคนอื่นหรือคุณสมบัติเนี่ยนะ
ฟีดไปก่อนฟีดไปก่อนเก็บไว้ก่อน
ใช่แล้วก็ค่อยทยอยมา
ไม่รับรอง
ยังไม่รับรอง
แต่กรณีของพิธารับรองไม่รับรองสมมติว่ามีเรื่องของคดีไม่รับรองก็ไม่มีผลต่อเครดิตนายกนะเพราะเครดิตนายกไม่จำเป็นต้องเป็นสสไอ้นั้นก็
ไม่จำเป็นสสแต่คุณสมบัติแคนดิเดตนายกเป็นคุณสมบัติเดียวกับสส
อีกเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อ
มันมีสองชั้นสองชั้น
สองชั้น
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็บอกแล้วโอกาสที่ส้มหล่นของมาอยู่ที่เพื่อไทยในแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนั้นมีมากมีคำถามอันนี้
ครับ
ถ้าเกม3ขั้นบันไดแบบนี้พรรคอื่นๆพรรคร่วมอื่นพรรคที่ไม่ใช่ก้าวไกลไม่ใช่เพื่อไทยเนี่ยควรยืนยังไงควร
ก็ยืนนิ่ง
เอานิ่งเหมือนกันเหรอ
นิ่ง
นิ่ง
รอก็ฟัดกันก่อนเหรอ
เขาต้องรู้ว่านี่ในยุทธวิธีคุณต้องรู้เหนือรู้ใต้
เหรอ
รู้ว่าฝั่งเหนือเป็นยังไงฝั่งไหน
ก็ ต้องยืนนิ่งเพราะว่าเขาไม่เลือกเรา
ยืนนิ่ง
อ๋อถ้าแทงไปเลยเดี๋ยวพลาดได้ใช่ไหม
พลาดได้
สมมติเราอยู่ๆปั๊บผมไปแทงกับก้าวไกลเลยเนี่ย
ก็ก้าวไกลไม่เลือกใครวิ่งไปคุยกับก้าวไกลตอนนี้อาจจะพลาด
เพราะเผื่อเพื่อไทยกลับมา
ถูกต้อง
บอกว่าอันนี้ไปพวกทางนู้นใครไปคุยเพื่อไทยก่อนเผื่อก้าวไกลตั้งได้
ตอนนี้ทุกคนจะเป็นจ่าเฉย
จ่าเฉยอีกแล้ว
นิ่งครับสงบสยบความเคลื่อนไหวแต่ข้างในต้องบอกว่าต้องคุยกันครับ
นิ่งแล้ว
ใช่
ครับ
แต่ข้างนอกนิ่งครับ